asml บริษัทขายเครื่องผลิตชิป เครื่องละ หนึ่งหมื่น ล้านที่ทั้งโลกต้องการ ถ้าถามว่าเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั้นมากขนาดไหนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท สามารถสร้างศูนย์การค้าเซ็นทรัลที่ต่างจังหวัดได้ถึง สอง แห่ง หรือเอาไปลงทุนสร้างนิคมอุตสาหกรรมเทียบเท่ากับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครได้เลยทีเดียว แต่รู้หรือไม่คะว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทในวงการผลิตชิปนั้น คือราคาของเครื่องจักรผลิตชิปเพียงเครื่องเดียวของ asml ที่ขายให้กับบริษัทผู้ผลิตชิป เอ ไอ และสมาร์ทโฟนหลายเจ้า ไม่ว่าจะเป็น TSMC Intel หรือแม้แต่ Samsung จน asml ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของบริษัทเทคโนโลยีทั่วทั้งโลก เครื่องผลิตชิปราคา หนึ่งหมื่น ล้านบาทของ asml มีดีอะไร ทำไมบริษัทต่างๆ ต้องง้อเครื่องผลิตชิปจากบริษัทนี้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
asml นะคะก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หรือว่าเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนค่ะ โดยเกิดขึ้นนะคะจากความร่วมมือของ สอง บริษัท นั่นก็คือ Philips บริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องมือทางการแพทย์รายใหญ่ในเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการใช้แสง และ เอ เอส เอ็ม International เจ้าของธุรกิจผลิตชิปรายใหญ่ในเนเธอร์แลนด์ โดย asml นะคะเป็นธุรกิจวิจัยและพัฒนาเครื่องจักรสำหรับพิมพ์ลายลงบนซิลิคอนเวเฟอร์หรือที่เราคุ้นเคยกันว่าชิปนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกนะคะว่าตั้งแต่ asml ก่อตั้งขึ้นมา ก็มีหลายบริษัทที่ทำเครื่องผลิตชิปเกิดขึ้นหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น Nikon และ Canon ผู้ผลิตเลนส์และกล้องรายใหญ่ของญี่ปุ่น ซึ่งในช่วงแรกนะคะ asml เนี่ยก็ประสบปัญหาขาดทุนค่ะ แต่ว่ายังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ด้วยสายป่านของการระดมทุนทั้งในด้านธุรกิจและการวิจัยและพัฒนา จากทั้งสองบริษัทยักษ์ใหญ่ในเนเธอร์แลนด์ อย่าง Philips และ เอ เอส เอ็ม International รวมถึงการที่ asml นะคะได้ตัดสินใจไปร่วมมือกับพันธมิตรภายนอกประเทศ เพื่อพัฒนาเครื่องผลิตชิปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จนสุดท้ายค่ะ asml ก็สามารถพลิกกลับมาทำกำไรได้สำเร็จ จนสามารถจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศเนเธอร์แลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วทำไม asml ถึงกลายเป็นบริษัททำเครื่องผลิตชิป ที่เป็นกระดูกสันหลังของบริษัทผลิตชิปทั่วทั้งโลกได้ ก็ต้องบอกค่ะว่าโดยปกติแล้วชิปที่อยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน ไปจนถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ จะถูกผลิตภายใต้กระบวนการที่เรียกว่า lithography ซึ่งกระบวนการนี้อธิบายง่ายๆก็คือ เป็นกระบวนการฉายแสงลงบนแผ่นหิน หรือแผ่นซิลิคอน เพื่อพิมพ์ลายบนชิปขึ้นมา ซึ่งชิปที่ถูกผลิตขึ้นมานี้นะคะ จะมีความรวดเร็วและมีความแม่นยำในการประมวลผลมากแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดและความซับซ้อนในการพิมพ์ลายลงบนแผ่นซิลิคอนเหล่านี้นั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ลำแสงขนาดเล็กที่ฉายลงบนแผ่นซิลิคอน ก็จะเปรียบเสมือนหัวดินสอที่มีความแหลมคมค่ะ และเมื่อหัวดินสอแหลมคมมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้ลูกค้าที่เป็นบริษัทผู้ผลิตชิป สามารถวาดลวดลายที่ละเอียดและซับซ้อนได้มากขึ้น ดังนั้นนะคะ บริษัทที่สร้างเครื่องผลิตชิป จึงต้องพัฒนาลำแสงที่ใช้ในการฉายลงบนแผ่นซิลิคอน ให้มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ เพื่อให้สามารถพิมพ์ลวดลายลงบนชิปให้ละเอียดและซับซ้อนมากขึ้นได้นั่นเอง ที่ผ่านมานะคะ บริษัททำเครื่องผลิตชิปอย่าง ASML ได้พัฒนาลำแสงในการผลิตชิปที่เล็กในระดับนาโนเมตรมาโดยตลอด อย่างในปี สองพันหนึ่ง ค่ะ ASML ก็ได้เปิดตัวเครื่องผลิตชิปสำหรับใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเป็นครั้งแรก นั่นก็คือเครื่อง ดี ยู วี หรือ Deep Ultraviolet Lithography โดยเครื่องรุ่นแรกนี้นะคะ ก็ได้ถูกพัฒนาลำแสงให้มีขนาดเล็กค่ะ โดยใช้ความยาวคลื่น สามร้อยหกสิบห้า นาโนเมตร ซึ่งไปเทียบกับขนาดของเส้นผมแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเล็กกว่าเส้นผมถึง สามร้อย เท่าเลยทีเดียว ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะ ASML ก็ได้พัฒนาให้มีขนาดเล็กลงไปอีก จนเหลือความยาวคลื่นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นาโนเมตรในปัจจุบัน โดยต่อมาค่ะในปี สองพันสิบเอ็ด ASML ได้พัฒนาเทคโนโลยีเครื่องจักรขั้นสูง นั่นก็คือ อี ยู วี Extreme Ultraviolet Lithography โดย ASML ค่ะก็ได้ใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ ปี จนสามารถพัฒนาเครื่อง อี ยู วี นี้ขึ้นได้จนสำเร็จ โดยความพิเศษของเครื่อง อี ยู วี นะคะ ก็คือเป็นเครื่องพิมพ์ลายที่ใช้แสงอัลตราไวโอเลตชนิดเข้มข้น ที่มีความยาวคลื่นสั้นพิเศษเพียง สิบสามจุดห้า นาโนเมตรเท่านั้น ซึ่งเครื่องจักรผลิตชิปเหล่านี้นะคะ ก็จะมีระดับราคาตั้งแต่หลักพันล้านบาทไปจนถึงหมื่นล้านบาท อย่างเครื่องผลิตชิป อี ยู วี ของ ASML นะคะ ที่ได้เปิดตัวไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ทีนี้เราลองไปดูผลประกอบการของ ASML ย้อนหลัง สิบ ปีกันบ้างค่ะ ปี สองพันสิบสาม รายได้ สองแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท กำไร ห้าหมื่น ล้านบาท ปี สองพันสิบแปด รายได้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท กำไร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสาม รายได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสน ล้านบาท กำไร สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท โดยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ASML มีกำไรเติบโตเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้า เท่าเลยทีเดียว สำหรับโครงสร้างรายได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ทุกๆ หนึ่งร้อย บาท จะมาจากขายเครื่องผลิตชิป แปดสิบ บาท ค่าบริการหลังการขาย ยี่สิบ บาท เช่น ค่าซ่อมบำรุงเพื่อยืดอายุการใช้งาน ค่าอัปเกรดระบบให้ทันสมัย ไปจนถึงค่าใช้จ่ายเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต ซึ่งค่าบริการหลังการขายเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นรายได้ประจำที่บริษัทผู้ผลิตชิปจะต้องจ่ายให้กับ ASML ในทุกๆปี หลังจากที่ได้สั่งซื้อเครื่องผลิตชิปไปติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเราลองส่องลึกลงไปที่รายได้จากการขายเครื่องผลิตชิป ก็จะเห็นว่าเป็นเครื่องผลิตชิป ดี ยู วี ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเครื่องผลิตชิป อี ยู วี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเป็นเครื่องวัดและตรวจสอบอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกนะคะว่าเครื่องผลิตชิปทั้ง ดี ยู วี และ อี ยู วี ก็จะต้องถูกพัฒนาให้สามารถผลิตชิปรุ่นใหม่ๆ ที่มักจะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ บริษัทผู้ผลิตชิปจึงจำเป็นที่จะต้องสั่งเครื่องผลิตชิปรุ่นใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่งบริษัทหลายๆแห่งค่ะจำเป็นที่จะต้องสั่งเครื่องผลิตชิปล่วงหน้าไปถึงปี สองพันสามสิบ กันเลยทีเดียว มาลองดูจำนวนเครื่องจักรผลิตชิป ดี ยู วี และ อี ยู วี ที่ ASML ได้ขายไปกันค่ะ ปี สองพันสิบสาม ขายเครื่องผลิตชิป ดี ยู วี ไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก เครื่อง ขายเครื่องผลิตชิป อี ยู วี ไป หนึ่ง เครื่อง ปี สองพันสิบแปด ขายเครื่องผลิตชิป ดี ยู วี ไป สามร้อยสิบ เครื่อง ขายเครื่องผลิตชิป อี ยู วี ไป สิบแปด เครื่อง และปี สองพั พันยี่สิบสาม ขายเครื่องผลิตชิป ดี ยู วี ไป สามร้อยเก้าสิบหก เครื่อง ขายเครื่องผลิตชิป อี ยู วี ไป ห้าสิบสาม เครื่อง ซึ่งถ้าเราไปดูรายได้ของปี สองพันยี่สิบสาม ASML นะคะ มียอดขายจากเครื่องผลิตชิป ดี ยู วี อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท มียอดขายจากเครื่องผลิตชิป อี ยู วี อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสามพัน ล้านบาท ถ้าลองมาหารเลขกันเร็วๆค่ะ ASML ขายเครื่อง ดี ยู วี หนึ่ง เครื่อง ในราคาเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท และขายเครื่อง อี ยู วี หนึ่ง เครื่อง ในราคาเฉลี่ย หกพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท จะเห็นได้นะคะว่าเครื่อง อี ยู วี เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ ASML มีรายได้และกำไรเติบโตอย่างก้าวกระโดดนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่า ASML จะเป็นผู้ผลิตเครื่อง อี ยู วี เพียงเจ้าเดียวในโลก แต่ก็มีความเสี่ยงรอบด้านที่ต้องดูให้ดีเช่นกันค่ะ โดยรายได้ของ ASML จะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการชิปที่ใช้บนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อย่างเช่นสมาร์ทโฟน แล็ปท็อป รถยนต์ อี วี ไปจนถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ และ Data Center ดังนั้นนะคะ ถ้าบริษัทเหล่านี้มีการเติบโตที่ชะลอตัวลง ก็อาจทำให้บริษัทผู้รับจ้างผลิตชิปรายใหญ่ อย่าง ที เอส เอ็ม ซี Samsung และ Intel ก็อาจจะชะลอการผลิตชิปลงไปด้วย จนทำให้บริษัทเหล่านี้สั่งซื้อเครื่องจักรผลิตชิปใหม่ๆ จาก ASML น้อยลงนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้จากผลประกอบการไตรมาสล่าสุดของ ASML โดยในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายได้ สองแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาท ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ มีกำไร หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราลองส่องให้ลึกกว่านี้ค่ะ โดยไปที่สัดส่วนรายได้ที่มากที่สุด สาม ประเทศแรก เราจะเห็นว่าในปี สองพันยี่สิบสาม มีรายได้จากไต้หวันมากที่สุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือจีน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเกาหลีใต้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายได้จากจีนมากที่สุด คิดเป็นสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้นะคะว่าในปีนี้รายได้หลักของ ASML ได้เปลี่ยนจากไต้หวันไปยังประเทศจีน ถึงแม้ว่ายอดขายในจีนนะคะจะยังคงแข็งแกร่งอยู่ แต่บริษัทก็ยังต้องเผชิญกับข้อจำกัดของสหรัฐอเมริกา ที่ห้ามส่งออกเครื่องผลิตชิปขั้นสูงอย่าง อี ยู วี และ ดี ยู วี บางประเภทไปยังจีน ดังนั้นค่ะรายได้ของ ASML ที่มาจากจีน ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเครื่อง ดี ยู วี รุ่นเก่าๆ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะใช้สำหรับการผลิตชิปที่ไม่ซับซ้อน อย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ อี วี ซึ่งไม่ติดข้อจำกัดในการส่งออกนั่นเอง แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาได้ส่งสัญญาณว่ากำลังจะพิจารณาข้อกำหนดใหม่ เพื่อจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงของสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรไปยังจีนให้เข้มงวดมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจและรายได้ของ ASML มากกว่าเดิม
และถ้าใครสนใจนะคะอยากร่วมเป็นเจ้าของ สิบ บริษัททรงอิทธิพลในยูโรโซน สามารถลงทุนได้กับกองทุน mega สิบ euro กองทุนเปิด mega สิบ euro ชนิดสะสมมูลค่า mega สิบ euro ขีด A ชนิดเพื่อการออม mega เท็น Euro เอส เอส เอฟ และกองทุนเปิด mega เท็น Euro เพื่อการเลี้ยงชีพหรือ mega เท็น Euro อาร์ เอ็ม เอฟ เป็นกองทุนที่จะเข้าไปลงทุนในบริษัทที่อยู่ใน Euro Stoxx ห้าสิบ ดัชนีหุ้นบริษัทขนาดใหญ่ในกลุ่มประเทศยูโรโซน โดยจะคัดเลือกบริษัทที่เข้ามาลงทุนนะคะ จากบริษัทที่มี Market Cap สูง และมีสภาพคล่องสูงจำนวน สิบ บริษัท เช่น แอล วี เอ็ม เอช L'Oreal Hermes Inditex เจ้าของ Zara และ Essilor Luxottica mega เท็น Euro ขีด A เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนผ่านการเพิ่มมูลค่าของหน่วยลงทุนเป็นหลัก mega เท็น Euro เอส เอส เอฟ เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการออมเงินระยะยาว mega เท็น Euro อาร์ เอ็ม เอฟ เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการออมเงินเพื่อวัยเกษียณ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดและเริ่มต้นลงทุนได้ที่บลจ. Talis หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทาลิสเอเอ็ม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และผู้สนับสนุนการขายหลายราย กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ และการลงทุนในกองทุนรวมตราสารแห่งทุนอาจมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงของกองทุนรวมก่อนตัดสินใจลงทุน และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ กรณีไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษีจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขของกองทุน กองทุนนี้มีการลงทุนในต่างประเทศ มีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน และมีการลงทุนกระจุกตัวของหลักทรัพย์ และหมวดอุตสาหกรรม และประเทศที่ลงทุน จะมีความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมาก ผลการดำเนินงานในอดีต ผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต